เฒ่า หน้าหนาวปีนี้ข้อยขอหยังจักอย่างได้บ่
ได้ ขอให้เจ้าได้เสมอนั่นล่ะ
ข้อยภูมิใจที่ข้อยได้เจ้าเป็นเมีย บ่เฮ็ดให้ข้อยผิดหวัง ข้อยขอมีเมียน้อย
ได้ ขอให้เจ้าได้เสมอนั่นล่ะ ข้อยขอถามเจ้าได้บ่
ได้ สำหรับเจ้าตอบได้ทุกคำ
สิให้ข้อยฝังหรือสิให้ข้อยเผา สิสวดจักมื้อ
ไผมาหาเคาะประตูค่ำมืด ไผมาเคาะประตู โอ้ย กูนึกว่าผู้ใด อืมเห็นว่ามันสิเก่งล่ะ ไสว่ามึงไปอยู่กับผัวใหม่ผัวบ่ตีไก่มึงหลบมาหยัง
ให้อยู่นำแหน่
เอ้า มึงไปอยู่กับผัวบ่ตีไก่มันบ่ดีบ่กูมันตีไก่มึงหลบมาหยัง
บ่ตีไก่แล้วมันตีข่อย
โอ้ย
ไก่มันก็บ่เล่นมันเล่นแต่สาว
โอ้ยเป็นไดบาดนี้
ให้อยู่นำแหน่
อืมเป็นไดล่ะผัวตีไก่กับผัวบ่ตีไก่ ตัวใดมันดีกว่ากันโอ้ยกูขี้เดียดดังมึงเด้
เอิ้นเข้าไปแน่นี่
บ่เดี๋ยวมึงมาสัญญากันก่อนมึงสิเข้ามานั่น มึงสิจมสิด่าอีกบ่กูเล่นไก่นั่น เฮ้ยมึงอยากมึงอยากกูได้ยินมึงจมมึงด่านะ
บ่จมจักเรื่อง
อืม มึงอยากกูได้ยินอีกนะเรื่องจมเรื่องจมเรื่องไก่นี่
ไปที่ละบาทนี่สัญญา
เฮ้ยมึงอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวตีนมึงน่ะเดี๋ยวกูยังได้บอกอยู่ มึงรับปากก่อนมึงสิเศร้าด่าเศร้าจมบ่ เออเข้ามา อืมมึงก็หัวไว้แท้ กูสิไล่ไปอยู่กับผัวเว้ย
อุ้ย ซื้อเขามาไว้หลายๆสิมาให้ไก่บ่น่ะนั่น
นั่นทันทีใดมึงหนีแม่ ออกไป
เออก็ให้ไก่นั่นแหละเนาะ
อืม มึงเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งดากมึงนั่นกินสินเบิดล่ะ โอ้ย
ให้ถามแหน่ อ้ายตายจะเสียผัวใหม่บ่
โอ้ยเจ้าก็หาเว้าไปทั่ว
เอาบ่
สร้างหาถามเนี่ยจังสันอ้าย
แล้วเอาบ่ล่ะ
ก็เอานั่นตัว แต่พ่อตาก็ยังคือสิเอาอยู่เฝ้าตะไก่หลายน่ะ จะว่าข้อยสิจงหูถ้าเหี่ยวซื่อๆสมบ่พอเสียใจเด้อจ้าเด้อ
ถ้าใครกูบ่ถาม อืม
เอ่ออย่างบอใบไม้หนูทำเป็นยัง
หนูเฮ็ดอยู่ค่ะเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดสอเสีย
เก่งมากสอเสียเก่งมากเธอทำเก่งมากนะฮะยังยังนอนเนนอ่ะเป็นยังนอนเนนอ่ะ
นอนแน่นอนพาก็เฮ็ดมาและค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สอเสียแหม่
เออสอเสียดีดีวันพรุ่งนี้ต้องทำถอฐานนะถอฐานต้องทำถอฐาน
ถอฐานก็
เออเอออ่ะขอไข่ขอไข่
ก็สิเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ได้ว่าสอเสีย เนี่ยแม่มื้อวานเฮ็ดอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันสอเสียเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันบ่มีเสียงเลยเนี่ย
อ๋อ เออเธอทำดินสอหาย
ค่ะ
ขอโทษ
ค่ะ
วันนี้ครูปึก โอ้กูมืดตึ๊บเลย
เอ้าเอากลับมาแล้วติ อ้าไปเฮ็ดงานกรุงเทพหลายเดือนกลับมาแล้วข่อยมีข่าวดีสิบอกเจ้า ข่อยบ่ได้อ้วน ข่อยมีลูกดินี่ ดีใจป่ะเจ้า มีข่าวดี ฮะเจ้าก็มีข่าวดีคือกันข่าวดีหยังล่ะ เออ
บ่อื่นบ่อยากอยู่ไส เมื่อใดก็ปนตะปะทู่ปนตะปะทู่
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย ตำหอดหัวมันใส่น้ำ
โอ้ย
ไผก็กินไผสิกินได้ล่ะ
โอ้ย มันเจ้าบ่เข้าใจบ่ปลาทูนั่นย่ำเขาไปซื้อเขาขายหอดหัวมันก็ต้องตำหัวมันใส่
เข้าใจยัง
เออแมนแมนแมน
อาสันมึงสั่งมาตำฮอดเข่งมันใส่ขนาด
ตั้งใจมือนี่ว่าสิมาหาจ้างหมอลำซะเด้
จ้างที่จ้างเลยจ้างเลยสิจ้างไปงานหยังล่ะ
ไปสิเฮ็ดบุญหาผัว
ทำบุญหาผัว
โอ้
เออคนเฮาตายจากก็ต้องทำบุญแจกเขาหาเป็นธรรมดา
เอาผัวว่าท่านตายแล้วก็บ่มีผัวจักเถื่อ
เอา คือว่าทำบุญหาผัวสัน
ก็ทำบุญขึ้นมากก็หาเอาผัวมือนั่นโลดน่ะนะ
สู กูสิบอกให้ ทำงานน่ะต้องมีห้าสอหนึ่งสร้างภาพสองเสนอหน้าสามใส่ไฟ สี่สอพ่อห้าสารแหน่เรื่องของชาวบ้านให้ได้มากที่สุดแล้วสูสิเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขในสาว
เมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็นหำเมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็นหำไม่แต่หำดำดำหำน้อยหำใหญ่
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกห้าศูนย์ห้าศูนย์
ไอ้แต่ให้กูชื่อซะ
ฟังอีกครั้งนะคะ
อ้ายอ้าย
ยังอีก
อันผัวเมียนี่ยามเขาบ่นอนสองต่อสองนี่เขาเฮ็ดจั่งใดกันเขาเฮ็ดอิหยังกัน
มึงบ่ฮู้อีหลีหรือว่ามึงแกล้งบ่ฮู้เดี๋ยวนี้
เป็นจื่อบ่ได้
โอ้ย เขาเฮ็ดอิหยังก็สิฮู้อยู่ตัว ผัวเมีย
ข้อยก็บ่ฉลาดคือเจ้าน้ออิหยังข้อยก็ปึกจื่อบ่ได้
โอ้ย
เขาเฮ็ดอิหยังกันล่ะ
ยากกูสาธิตอีกอะ ไปปิดไฟ
เออ
โอ้ย อ่า เป็นไงบัดนี้
เฮ้ยก็ข้อยมันคนปึกคันบ่ได้ผัวฉลาดคือเจ้าเนาะข้อยก็บ่จักว่าเขาเฮ็ดอิหยัง ข้อยมาโง่จังว่าข้อยเป็นบุญเป็นผลาข้อยหลายข้อยได้ผัวฉลาด
โอ้ย เฮ็ดอิหยังต้องให้สาธิตซะก่อน เฮ้ย มัวหยังอีก
โอ้ยดีใจได้ผัวฉลาด
บ่มึงหล่อบ่
บ่ได้หล่อ เออเออไปนอนนอนฮู้แล้วล่ะบัดนี้จื้อแหละ
อีนี่ว่ามันหลีสอกูละบ่หลีสอกูกะคัก
ว่าหนึ่งหันเจ้าดูถูกข่อยมาว่า
ว่าหยัง
พ่อแม่เอาหยังก่อนข่อยสั่งมาคือตัวน้อย เว้าหอดของทางในข่อยว่าซ้ำแมงมี เชิญเว้าไปเลยเด้อพี่น้องนี่บ่เสียใจเพราะว่าของทางในหนองใหญ่ปานฟ้าโอ้
ทงไห้ทงหน้าใส่กันโลดเป็นจังได๋พ่อยายปานเศร้าสร้างข่อยไปเดียวนี่
เศร้าแล้วล่ะคือเพิ่นบ่เว้า
ปลาแดกข่อยสิมาเอาปลาแดกปลาแดกยังบ่ปลาแดก
มันบ่มีดอกปลาแดกปลาดากนั่น
อดว่านี่
ไปไหนสิบ่ยังได้บ่ข่อยสิมาเอาปลาแดกลงไปทงเข้าใจไปได้ยินไปหู
ใส่อารมณ์ค่ะคือว่า
โอ้ยจืน
ไอ้ยังแม่อา
เจ้าเว้าหยังกับบ่ย่านข่อยอยากอายพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
อยากอาย
อายมาหนีก็ได้
อีหยังเป็นหยัง
ตากผ้าผู้เดียวมือเดียวนี่เจ้าคือเฮ็ดบ่เรียบบ่ลอยแท้บาดนี่
บ่เรียบร้อยหม่องใดก็ตากเป็นระเบียบเรียบร้อยปานนี้ตัวเสียก็ว่างแขนก็เสียกางเกงก็แขนก็ว่าไงกางเกงเสียเฮ็ดงานก็แขนไว้มีหม่องหนึง
อันนี้อีหยังนี่
กางเกง
กางเกงจะเอาไม้แขวนเสื้อมาแขวนกางเกงมันบ่ถือมันบ่เรียบร้อยไม้แขวนเสื้อก็ต้องแขวนแต่เสื้อเขาตั้งชื่อมันมาแล้วว่าไม้แขวนเสื้อ
แขนสูงบ่ได้
แขวนสูงบ่ได้
โอ้ยเอาแล้วสิเฮ็ดจังได๋ซั่นบัดนี้
ไม้แขวนเสื้อกับแขวนเสื้อนั่นถือแล้วแต่ว่าสูงนี่เฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่เฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่มันบ่ผิดนี่นี่แบบนี้ก็ได้
โอ้แต่ใส่ไม้แขวนบ่ได้
บ่ได้เพราะว่ามันเป็นไม้แขวนเสื้อทีหลังก็จื้อไว้แน่
โอ้ย
ไปปลดออกเด้อมื้อแรงเด้อ
เออ
ไปแล้วไปปลดออก
เออโดยเขาน้อยโดยเขาน้อย
ไปของไว้จังไดก็ได้ส่งนี่แต่ว่าไม้แขวนเสื้อนี่ตรงแขน
เออโดยเขาน้อย
จำนี่ก็บ่เข้าใจ
โอ้
แม่ใส่ว่าว่ามากินข้าวนอกบ้านนะ
เออก็มาที่กิน
เพราะว่าหยังนี่
เออก็กินข้าวนอกบ้านเอาไปเอามามามา
พอน่ะกินว่าพร้อมอยู่บ่เลย
บ่ห่อแล้วมาหาเอาทั้งหน้า
ไข่แน่สนะ
สมมติว่าวันหนึ่งมึงรวยกันขึ้นมานะสิ่งแรกที่มึงอยากจะทำคืออะไรวะ
เลิกเลยพี่น้องครับ
เลิกกับเมีย
เลิกคบกับมึงอะ